สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พบกับเราทีมงานกิตติธัชครับ โอ้วันนี้ประจวบเหมาะเลยครับ พอดีเสี่ยอั่นมาลงเกี่ยวครับ ของพ่อตา แวะผ่านมาพอดีครับ ได้ชมแต่ในคลิปครับวันนี้ได้เจอตัวจริงครับ มาชมลีลา ของเสี่ยอั่นครับ รถอยู่ฝั่งนู้นยังไม่มาครับเก็บข้างอยู่ เนี่ยครับ ก็มาลงรอบหนึ่งแล้ว นี่ก็ย้ายมาอีกครับ ให้ พ่อตาตากเสร็จก็ ย้ายมาเกี่ยวให้อีกรอบครับ กำลังเก็บข้างมาครับ นี่ครับข้าวล้ม ล้มวิ่งเดียวครับ วิ่งนี้ นิดเดียว นอกนั้นข้าวตั้งทั้งหมดเลยครับ ก็มารอชมครับไทยเจริญเจอข้าวล้ม ข้าวหนาด้วยครับ หนามากเลยเนี่ย ได้ยินแต่เสียงครับฟังเสียงก่อนครับ รถยังมาไม่ถึง โอ้ เห็นว่ามารอบแรก เครื่องโหลดครับ ไม่ทราบสาเหตุ พอไปไล่ดูสายพานนี่ เสี่ยอั่นยังว่าเปลี่ยนสายพานใหม่ครับ ก็เลย ไม่โหลด นะครับข้าวล้ม ไปได้สบายๆครับ โอ้ข้าวหนาครับเจ้านี้ ของพ่อตาเสี่ยอั่นนี่ หนาจริงครับสวยจริง ก็ยังเขียวๆอยู่แต่ ก็ คิวว่างครับเสี่ยอั่นเลยมาลงให้ ดูครับนาเนี่ย ข้าวล้มสวยมากเลยข้าว ของแก สวยทุกปีครับ ทุกปีจะเกี่ยวแต่คูโบต้าครับ ปีนี้ได้คันใหญ่ โอ้ สบายสบายครับ เสี่ยอั่นจัดการเองแล้วครับ กลางอุ้มเอง ลงเทเลอร์มากลางอุ้มเองเลยครับไม่ต้องให้ลูกน้องช่วย เสี่ยทำคนเดียวครับ เนี่ยครับข้าวล้ม สบายสบายครับไม่ต้องหยุด ไม่ต้องถอยครับ เดินหน้าดันได้อย่างเดียว เสียงโบนิ่มๆครับโอ้ สุดยอดเลยครับ ส่วนราคานี่ ผมไม่แน่ใจพอดี เข้าไปดูคลิปแต่ไม่ได้ สอบถามราคาดูครับว่าเท่าไหร่เห็นว่าล้านต้นๆโอ้ราคาล้านต้นๆมา ดูแลเพิ่มเติมนิดหน่อยได้แค่นี้ก็ โอเคเลยครับ2 ปี เห็นผลครับคันนี้ ได้ทุนคืนแน่นอนครับ นะครับ ข้าวหนา เสียงเครื่องนี่ วีดๆเลยครับเจอข้าวหนา แถมล้มด้วยโอ้ เสียงโบ มันไกลครับผมลงไปถ่ายไม่ได้อะมันมีแต่โคลน อยากให้เห็นข้าวที่มันไหลอ่ะ โอ้ ไหลไม่หยุดเลยครับข้าว เดี๋ยวรอวนกลับมาครับฟังแค่เสียงเอา เปลี่ยนตลับเถอะ เปลี่ยนไปตลับเถอะ เกี่ยวต่อครับสร้างสายพานใหม่ หลับเฮ้ย โอ้ย ชบกันเถอะ เปลี่ยนตลับ อะไรไประบบ เปลี่ยนเครื่องเลยตลับ มันไปโหลดเลย <laughs> แต่ว่าก็ได้รถ มีรถจึกเลยเนาะ สายพานพลิก เนี่ย เต๊ะ ที่ตั้งสายพานเมื่อกี้อะ ตั้งไอตัวตุ๊กตาน่ะ มันบิด น่าจะมันบิดมั้ง มันถึงพลิกอะ ที่ดันตุ๊กตา สายพานมันพลิกครับ ที่ดันตั้งสายพานเมื่อกี้แล้วมันพลิก พอปั่นไปมันก็สายพานมันพลิกตัวหนึ่ง เปลี่ยนสายพานใหม่ครับ ต้องเซตระบบใหม่ ผมไม่ได้ลงไปครับ อยู่ไกล ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ